เรื่องนี้ไปดูผอ.ครูนักเรียน เจอกันเมื่อไหร่ก็เรื่องใหญ่เลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมุทการชัยโสดา รับราชการครูอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ คณะคุณครูก็เลยเดินทางไปบ้านท่านผู้อำนวยการ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่นี่ที่ไหนครูมากันใหญ่นักเรียนก็ไปแห่มาทำไมอ๋อใช่บ้านผอ.อ้าวแล้วมาทำไมบ้านผอ.เออผอ.เขาติดโควิดกักตัวอยู่ก็เลยแห่กันมาเยี่ยมโอ้โหน่ารักจริงๆครับทั้งครูทั้งนักเรียนแห่มาเยี่ยมผอ.กันเยอะแยะขนาดนี้ดูสิครับโอ้โหมากันเยอะแยะเลยครับนี่แสดงว่ารักผอ.มากเลยนะครับแหมแห่มาเยี่ยมกันใหญ่เลยโอ้โหมามามาเออเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝรั่งฝรั่งไปเด็ดเขาทำไมเออก็มาเยี่ยมไงก็มาเยี่ยมผอ.ด้วยความรักแต่ฝรั่งบ้านผอ.มันก็ฟูกรอบเหลือเกินแถมใส่ถุงพลาสติกไว้ให้เรียบร้อยด้วยผอ.ครับขออนุญาตเด็ดนะครับโอ้โหแหมโหเด็ดกันใหญ่เลยโอ้โหดูสินั่นโอ้มาเพิ่มอีกแล้วครับมาเยี่ยมผอ.เหรออ่าไม่ได้ข่าวว่าฝรั่งเด็ดเลยจะมาเด็ดฝรั่ง โอ้โหดูสินั่นถึงกับโอ้เด็ดกันใหญ่เลยโอ้โหคนละแมปสองแมปนะจะหมดต้นแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวนั่นไปไหนอะอ้าวโหดูสินั่นถึงกับเฉาะมะพร้าวกันเลยโอ้ยดูสิมะพร้าวก็ไม่เหลือ แล้วแล้วนี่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 ทำอะไรทำอะไรแหมกระเพรายอดงามมากเลยค่ะขอเด็ดสักหน่อยนึงนะคะโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยมาเยี่ยมหรือว่ามาลงแขกผอ.กันครับเนี่ยเออปล่อยเขาตามสบายเลยครับผอ.เห็นแล้วเห็นเขามาเยี่ยมก็ดีใจเขาจะเด็ดจะหยิบอะไรก็ปล่อยเขาไปเถอะครับอ้าวผอ.พูดเองนะเอ้าพวกเราจัดต่อกันเลยแหมพวกเรานี่รักผอ.จริงๆ จริงใช่ไหมจริงครับผอ.รักผอ.ครับรักฝรั่งของผอ.ด้วยครับนี่ค่ะ โอ้โหอย่างนี้ต้องขอบคุณกันแล้วอ๋อผอ.ต้องขอบคุณไม่ใช่ครูต้องขอบคุณผอ.ขอบคุณเรื่องอะไรอ่ะขอบคุณที่เรียกมากินฟรีไง
ขอบคุณที่จะเตรียมไว้ให้ ขอบคุณที่จัดให้แต่ของดีขอบคุณที่เรียกมากินฟรี ขอบคุณที่ฟรีตลอดงานเอาสา
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณที่มีแต่น้ำใจ ขอบใจนะครับขอบใจ ขอบใจที่ให้แต่พระคุณ
ขอบใจที่ให้แต่พระ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ท่านผู้อำนวยการป่วยติดโควิดคณะคุณครูก็เลยเดินทางไปบ้านท่านผู้อำนวยการท่านเป็นคนที่ขยันชอบปลูกพืชผักสวนครัวปลูกผลไม้ต้นฝรั่งออกผลจำนวนมากนะคะท่านผู้อำนวยการถ้างั้นพวกหนูขอสักลูกสองลูกนะคะ
เป็นการมาเยี่ยมที่น่ารักนะ นอกจากไม่มีของมาเยี่ยมแล้ว ยังได้ของติดไม้ติดมือกลับด้วย
ขอขอบคุณคุณมนทการชัยโสดาจังหวัดนครพนมเรื่องเก็บผักผลไม้บ้านผอ.